แฮมแฮมเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Resident Evil สอง ตอนที่ สิบสอง กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการไปหาเอดาหวองกันนะครับ เอ้ย ยังไปหาไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่แลบอีกฟากหนึ่งนะครับของ อัมเบร่านะครับผม อ่า เราจะข้ามไปเราจะข้ามสะพานไปฝั่งหนึ่ง นี่ต้องใช้แลบสีม่วงนะอ่า สีม่วง สีม่วงกดเข้าไป ปึ๊กเข้าให้ สะพานก็มาบรรจบ
ตัวอย่างไวรัสน่าจะอยู่ที่นั่นนะ
ใช่ ไปเถอะนี่มันคืออะไร ระเบิด ไม่ต้องใช้ก็ได้ เฮ้ย กูมีระเบิดนี่หว่า เอางี้ กูใช้ระเบิดเลย ไปไหนต่อนี่ เอ้า เปิดไม่ได้ โอ้ อะไรวะ อ๋อใช่ต้องต่อไฟก่อน อะไร A W S โอเค A W S นั่นแน่ อ่านี่ A W S เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค จบ ใส่เข้าไป แล้วไฟก็ติด ติดนะ ไม่มีอะไรนะ โอเค ประตูทำงาน นั่นไง จากที่คิดไว้มีผิด นี่คือห้องฆ่าเชื้อนะครับผม โอเค ตรงยาวเลย ลีออน เข้าไป อ๋อ ยา save save กันตายอีกหนึ่งรอบ เราเพิ่งมาเองนะครับ สมุนไพรไม่ต้อง ยาก็ไม่ต้อง ไป อยู่ไหนวะอ๋อตรงนี้ เอาละ กด
ง่ายจังเลยฮะ
เฮ้ยง่ายเกินไปหรือเปล่า
เอาละต้องกลับไปหาเอดา
ง่ายจังเลย อ้าวไปหาเอได้กันดีกว่าครับ
โปรดทราบ ตรวจพบการเคลื่อนย้ายไวรัสระดับ ซี โดยไม่ได้รับอนุญาต เริ่มขั้นตอนการปิดกั้นศูนย์วิจัย ระบบทำลายตัวเองจะเริ่มทำงานหลังขั้นตอนการปิดกั้นเสร็จสิ้น
ชิบหายแล้วมึง นั่นไง จีล่างสาม โผล่มาหน้าสิวหน้าควานพอดี เฮ้ย ไอจีล่างสาม
แกอีกแล้วเหรอ
หลบไป ฉันจัดการเอง เรื่องนี้ต้องจบได้แล้ว
นี่นี่ นี่ยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร
มันเกิดอะไรขึ้น
โทษนะวิลเลียม ฉันไม่มีทางเลือก
เอายากรดนะครับ กระสุนกรด
คุณเรียกสิ่งนี้ว่าวิลเลียม ทำไมกัน
มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ มันเป็นความผิดของอัมเบลล่าทั้งหมด
คุณก็ทำงานให้อัมเบลล่า จะบอกว่าคุณไม่เกี่ยวงั้นเหรอ
ใช่ แต่เราก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้
งั้นบอกความจริงผมมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น
นี่คือ
พวกแกหนีไปไม่ได้ง่ายๆหรอก
เอ่อก่อนที่เอ่อตอนที่ด็อกเตอร์ฉีดไวรัส นี่ เข้าใส่ตัว
พระเจ้าช่วยวิลเลียม คุณทำอะไรลงไป
เจ้าช่วยวิลเลียมนี่
พวกคุณสร้างสัตว์ประหลาดนี่ขึ้นมาสินะ
เราสร้างจีไวรัสแต่ไม่ได้ตั้งใจให้มัน
คุณจะพูดยังไงก็ได้ ยังไงพวกคุณก็ต้องรับผิดชอบ
มันตื่นแล้ว เอือ อัดกำแพงเข้าไปโอ้โห คงจะเจ็บหน้าดู กลายเป็นจีร่างสี่ไม่ใช่จีร่างสาม
ให้ตาย เวรเลย
ยังเป็นร่างสามอยู่
คุณทำอะไรอ่ะ
เราปล่อยให้เขาหนีไปไม่ได้
นี่ เลียนมาเลย เอาแล้วมึง ได้เวลาสู้แล้วมึง
ก็ได้ มาจบเรื่องนี้กัน
ตรวจพบการบุกรุกระดับ เอ
นี่แน่
ทำการกักกันห้องวิจัยจนกว่าเป้าหมายจะถูกกำจัด
นี่แน่ เฮ้ยโอ้โหแม่งแม่งแม่งเสีย ต้องใช้ปืนไฟ เอาแล้วนะวิลเลียม บูบูบู โอ้โหไอสัตว์ แม่งเอ้ย ไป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  นี่แน่ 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 เฮ้ยโอ้ยแม่งโดนเต็มๆไอสัตว์ เฮ้ยแกไว้ไม่โดน อะไรวะ ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป ดวงตาดวงตาเอ้ย เฮ้ย มานี่มานี่ไหมมานี่มานี่ นี่แน่ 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 นี่แน่เฮ้ยโอ้โหแม่ง แม่ง ไม่เจ็บเว้ย ไม่เจ็บเว้ย ไม่ใช่กูมีระเบิดทำอะไรวะ ไม่แน่ ไม่แน่ระวังระวังระวัง ปากเขาให้โอ้โหเกือบโดน มันจ้าซะเหลือเกินอยู่ไหนวะ ไปไปไปเลออนไปไปไป วนลูปไปตรงเนี้ย <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วมึง เอาแล้ว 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 ไง นี่แน่ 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 นี่แน่นี่แน่เอ้ย ลงเข้าห้างลงเข้าห้าง ตูมเขาให้ฮ่าฮ่าโดนเว้ย นี่แน่ นี่แน่เฮ้ย เกือบตายเออไม่ตายอยู่แล้ว ถ้าผมไม่ใช้ดิผมจะตาย เฮ้ย จบสักที
เป้าหมายถูกกำจัด แล้ว ปิดระบบกักกัน
ปิดระบบกันเลยเหรอ เอาไป ไม่มีอะไรครับ โอ้ยแม่งแม็กนัม เอาเลยลิฟต์มันอยู่ไหนวะ ไอชิบหายแล้วกู
ลิฟต์บริการเปิดใช้งานแล้ว
เอ้า แล้วมันอยู่ตรงไหนวะในลิฟต์ อ๋อตรงนั้นไง กากบาท
โปรดทราบ ตรวจพบการเคลื่อนย้ายไวรัสระดับ สี่ โดยไม่ได้รับ
ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์อ๋อตรงนั้นนี่ลิฟต์
การติดตั้ง
โอ้ ขึ้นไป โอเค
พระเจ้า นั่นดูแย่มาก
เจ็บกว่าที่เห็น เชื่อสิ
ฟังนะที่คุณพูดมาผมไม่รู้ว่าจะเชื่อได้แค่ไหนผมต้อง
แค่รับปากมาว่าจะทำลายตัวอย่างไวรัสนะ
ไม่มันคือหลักฐาน ต้องส่งให้ เอฟ บี ไอ
คุณเชื่อนางบ้านั่นเหรอ
หมายความว่ายังไง
เธอไม่ใช่ เอฟ บี ไอ เธอเป็นสายลับ เธอจะขายมัน จีไวรัสต้องมีมูลค่ามากแน่ๆ
นั่นมันเหลวไหลสิ้นดี
นี่มันเหลวไหลสิ้นดี
หวังว่าจะคิดถูกนะ
อ้าวเชอรี่มากินก็ตาย
แต่ถ้าจีไวรัส อยู่ในมือคนผิดแล้วก็
อ่า ตาย
โปรดทราบ ตรวจพบการเคลื่อนย้ายไวรัสระดับ สี่ โดยไม่ได้รับอนุญาต
เอาไป ไปหา เอดากันดีกว่า
ระบบทำลาย
วู้
ทำงานหลังโปรดทราบ ระบบทำลายตัวเองเริ่มทำงาน
เขาบอกเอดาเป็นสายลับนะครับ
เพื่ออพยพไปยังชานชาลารถไฟชั้นล่างโดยด่วน
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่มันก็ต้องใช่อยู่แล้วล่ะ นั่นไงเอดา นี่แฮกระบบ
กำลังคิดถึงคุณอยู่พอดีเลย
ฉันก็คิดเหมือนนาย จนฉันเริ่มจะเป็นห่วง
รู้ไหมเราเป็นทีมที่ดีมาก แต่ผมขอถามอะไรคุณสักอย่าง
ทางสะดวกแล้ว บอกที ว่านายได้มันมา
ใช่ผมได้มาแล้ว
ให้ฉันตรวจสอบตัวอย่างไวรัสแล้วเราจะได้ไปจากที่นี่กัน
ก่อนที่เราจะทำแบบนั้น ผมได้เจอกับแอนเนต เธอยืนยันว่าคุณไม่ใช่ เอฟ บี ไอ
โอ้ลีออน
โอ้ลีออน ดูมันทำ
ทำไมไม่ทำแค่ส่งตัวอย่างนั่นมาล่ะ
เพราะผมรู้มามาก มากเท่ากับที่เชื่อใจคุณ
นั่นไง
ผมมันโง่เอง
ฉันไม่อยากให้มันจบลงแบบนี้
งั้นทั้งหมดเพื่อแค่นี้เหรอ ผมเป็นแค่เบี้ยให้คุณหลอกใช้เหรอ
ฟังนะฉันแค่ทำงานของฉัน
ผมก็ทำงานผมเพราะงั้นทิ้งปืนซะ ผมขอจับคุณ
ส่งตัวอย่างมาลีออน ฉันไม่อยากทำร้ายนะ
โอ้โหเข้มข้นมาก
ถ้างั้นก็ยิงเลย แต่ผมคิดว่าคุณทำไม่ได้หรอก
ลีออนให้ยิง แต่เอด้ายิงหรือเปล่าไม่ยิงนะครับ แน่นไงว่าแล้ว เอา ใครยิงวะ เอาแอนเน็ต
เอด้า
เอด้า เฮ้ยโอ้โหจีไวรัส ชิบหายเลยกู
ไม่มีใครได้มันไปทั้งนั้น
เจ๊ยิงปืนโคตรแม่นน่ะ โอ้ย
ลีออน
สุดยอด
อดทนไว้นะ ผมว่าผม ให้ตายสิ
แย่แล้วลีออนมันจะถล่มแล้ว
ช่างมันเถอะ
เงียบหน้าผมจับคุณไว้อยู่
มันไม่คุ้มกันหรอก
อย่าทำแบบนี้
ดูแลตัวเองด้วยนะลีออน
ไม่
เอด้าสละชีวิตว่ะ โอ้ยไม่น่าเลยคนสวยขนาดนั้น ไม่น่าเลยกู
โปรดทราบ
แม่งเอ้ย
ระบบทำลายตัวเองเริ่มทำงาน
อะไรวะ
โปรดใช้ลิฟต์ส่วนกลางเพื่ออพยพไปยังชานชาลารถไฟชั้นล่างโดยด่วน
ขึ้นรีบไป
โปรดทราบ ระบบทำลายตัวเองเริ่มทำงาน โปรดใช้ลิฟต์ส่วนกลางเพื่ออพยพไปยังชานชาลารถไฟชั้นล่างโดยด่วน
สิบนาทีนะครับ ไม่รู้กูจะเจออะไรบ้าง
โปรดทราบ ระบบทำลายตัวเองเริ่มทำงาน
เร็วไม่ช้าจังวะ
โปรดใช้ลิฟต์ส่วนกลางเพื่ออพยพไปยังชานชาลารถไฟชั้นล่างโดยด่วน
เก้านาที
โปรดทราบ ระบบทำลายตัวเองเริ่มทำงาน โปรดใช้ลิฟต์ส่วนกลางเพื่ออพยพไปยังชานชาลารถไฟชั้นล่างโดยด่วน
เฮ้ยบ้าเอ้ย
โปรดทราบ ระบบทำลายตัวเองเริ่มทำงาน
เหลือแปดนาทีแล้ว ไม่ใช่เหลือเหลือเก้านาที
เก้านาทีก่อนการจุดระเบิด
ไป
นั่นใครอะ
โอเคเลยฟิว
แคลร์
ฮะ ลีออน คุณอยู่ที่นี่เหมือนกันงั้นเหรอ
ใช่ แต่ที่นี่กำลังจะถล่ม ฟังนะ คุณต้องรีบไปจากที่นี่เร็วเลย
ใช่ มีทางออกอยู่นะ เราหนีไปด้วยกันได้ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
แคลร์ คุณยังอยู่ไหม
ลีออน โทษทีนะฉันได้ยินไม่ชัด
ไม่ต้องห่วงผม รีบหนีไปจากที่นี่ซะ ให้ตายสิ
ชิบหายเลยกู ไป ไป แม่งเอ้ย ไปเว้ย ไอ้วี่ ไป ไปหาไฟวี่ ไป เผามัน เผามัน ไม่ต้องเก็บ
แปด นาทีก่อนการจุดระเบิด
ไปเร็วไปเร็ว จะทันเปล่าวะเนี่ย แม่งโคตรสูงเลย มีเปิดได้วะเฮ้ย มาได้ไง
ไม่ได้ตลกด้วยนะ
มาได้ไง โอ้ยแม่งมาได้ไงวะ บาย ไปไปไป เดี๋ยวมาสน ไปเร็วไปเร็ว แม่งเอ้ยไทยแลนด์ เอา จะโดนจับอีก นี่เป็นไงฮ่าฮ่าจับทีไรมันก็หลุดทุกทีเลยใช่ป่ะเนี่ยเฮ้ยไอ้ไทยแลนด์ กูจะกลัวมึงเหรอ กูไม่กลัวมึงหรอก ตู้มเขาให้
ต้องรีบไปต่อ
ต้องรีบไปต่อ ไป
โปรดทราบ ระบบทำลายตัวเองเริ่มทำงาน โปรดใช้ลิฟต์ส่วนกลางเพื่ออพยพลง
อ๋อนี่นี่นี่ เจอแล้วปักไปเลย
ชาลา ชั้นล่างโดยด่วน
เอาแล้วนะใส่เข้าไป โยก ปึ๊ก เออระเบิด โอ้ถล่มแล้วครับโอ้โหชิบหายเลยกู โอ้โหไอ้ไทยแลนด์ สกายล่าง ไทยแลนด์ล่างสอง เอาละมึงบอสไฟ
น่าเข้ามาเลย
นิ่ง ปู
เจ็ด
นิ่ง
นาทีก่อนการจุดระเบิด
ตูม นี่ ยิง ตูม ยิง ตูมห้า โอ้ยแม่งไอ้สัตว์ มาดิ มาดิ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยโอ้ยแม่ง นี่แน่ ตูม ระเบิดระเบิดอาจ้าไป ตูม มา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 นี่มานี่ มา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  ตามกูมาไทยแลนด์เฮ้ยเฮ้ยแม่ง ไป
หก
ตูม
นาทีก่อนการจุดระเบิด
ไป ตูม ไป ตูม เอาไม่ไม่เป็นไรเออเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นกล่อง มาเป็นกล่องนะมึง เฮ้ยแกนในลันเชอร์นี่วะ
เราเสมอกันแล้วนะ
แล้วสมัยกันแล้วโอ้โหเอด้าไม่ตาย
ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย
โคตรปาฏิหาริย์เลยครับ มามามานี่มานี่ มามานี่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  เอาละนะเตรียมตัวนะไทยแลนด์ เฮ้ยโอ้โหไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไง อ่าตายห่าไปซะไอ้ลัน มึงจองเวรกูไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ยในสุดกูมาถึง
คุณได้มาถึงชั้นล่างสุดแล้ว
วู้ เข้ามาสิครับ นี่ปั่นทีเดียวหายไปเลย บาซูก้า มา มึงว่ามา ไหนถึง
เวรเลย
ในสุดก็ถึงฉากรถไฟสักด
ต้องรีบไปจากนี่
ี ไปอีออน ตามไม่ทันเออ นั่นแหละ ขึ้นไป อ่า วู้ รอดด้วย ฮ่า เฮ้ย
ไม่อยากเชื่อว่าฉันจะคิดถึงเธอ
ใช่ เธอยังไม่ตายลีออน ไม่ว่าไง เอ่อเอดากับลีออนต้องได้พบกันอีกนะครับ นี่คือฟ้าลิขิตให้มันเป็นอย่างนั้นไปแล้ว อ้าวเชอรี่เบอร์กิน
ลีออน
เราทำได้
ฉันบอกแล้วว่าเราต้องทำได้
นี่ใครกันเนี่ย
นี่เชอรี่
โอเค พระเจ้า
นั่นอะไรนะ
ผมก็ไม่รู้ ผมไปดูเองคุณอยู่ดูแลเชอรี่นะ
อะไรเนี่ย อ๋อ ใช่ ต้องเป็น end credit แน่นอนนะครับ มีอะไรให้เปิดใช้ได้ปะไม่มีครับ โอเค ปืนไฟกับไอ้นี่ โอเค ไอ้นี่ก็ใช้ครบละ เพราะฉะนั้น ทิ้งไปเลย ไป ไปเผชิญหน้ากันต่อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย มา นี่แน่ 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 นี่แน่
แกตายไม่เป็นหรือไง
นี่แน่ มาดิ มาดิ
อยากโดนกระสุนอีกใช่ไหมจัดให้เลย
จัดให้ นี่ เอาไปเป็นชุดเลย ฮ่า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 
มาสิวะอยากโดนอีกใช่ไหม
ไปดิไอ้จ้างจี้โอ้ยโอ้โหแม่งยิงไฟเละเลยว่ะ
พระเจ้าแกช่วยตายสักทีเถอะ
โอ้ยแม่ง โอ้โหรถไฟโคตรเละ เออ ลีออน เร็วเข้าลีออน
ประตูขบวนทิศ
เร็วสิเว้ย มึงจะแดกกูอยู่แล้ว ปลด เออปลดโบกี้ นั่นแหละ เออเอาเสียบ
มาสิวะ
นี่แน่แท่งเหล็กนำโชคเฮ้ย
ไอ้เหล็กจำ
นี่ ตายไปซะ
ลีออนส่งด้วยฉัน
ไอ้จีลักห้า อ่าระเบิดอู้ โอ้
สรุปแล้วพี่ทั้งสองคนเป็นแฟนกันใช่ไหม
หลอดเว้ย
ไม่หรอก เราแค่ เพิ่งจะเจอกันครั้งแรก เมื่อคืนน่ะ <laughs>
ใช่ มันเป็นเดทแรกที่สุดเหวี่ยงไปเลย
ใช่ คิดไม่ถึงเลยล่ะ
ดูนั่น เขาอาจจะให้เราติดรถไปได้นะ
ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเมืองนะ
รีบพาเชอรี่ไปหลบก่อน
มาเร็ว
เฮ้าฟักยูอะไรอีก <laughs> เป็นคนนะครับ
เอ้ยจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง
อู้ ชูนิ้วกลางสิ
Live Another Day โดยวง The Grave
อย่างน้อยเขาก็เป็นมิตรนะ <laughs>
งั้น นี่ก็จบแล้วสินะ
ผมก็ยังไม่รู้ แต่ถ้ายังไม่จบ เราจะจบมันเอง ไม่ว่าจะต้องทำยังไง
ใช่คุณพูดถูกเผงเลย
ตราบใดที่เราอยู่ด้วยกัน เราจะไม่เป็นไร มาเถอะ
นี่นี่พวกพี่รับเลี้ยงหนูได้ไหม
<laughs> รับเลี้ยงหนูงั้นเหรอ
อ๋อ
เราจะเลี้ยงลูกหมาด้วยนะ
ลูกหมาเนี่ยนะ
ลูกหมาด้วยนะ
แล้วก็เลี้ยงนกแก้ว
นกแก้วเหรอ
แก้วเหรอ
เยี่ยมเลย
หนูอยากเลี้ยงสัตว์มาตลอด แต่แม่บอกว่ามันวุ่นวาย
อ๋อ ใช่
อ๋อเลี้ยงเป็นนกก็น่าสนุกนะพวกพี่เคยเล่นดนตรีไหม
และเพลงต่อไปสำหรับวันอันแสนน่าเบื่อเพลงที่จะทำให้เลือดของคุณสูบฉีด
โอเคเพลงล็อกมันดีว่ะแต่ว่าผมจะขอข้ามนะครับ โอเค ได้ rank เท่าไหร่ rank สี่โอ Leon S. Kennedy part สองนะครับ ระดับปกติ save ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ ได้ rank สี่เองเหรอ ป้า ไม่น่าเท่าไหร่ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ Resident Evil สอง ทั้งสองเนื้อเรื่องนะครับผม อ่า เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ หวังว่าจะได้รับความบันเทิงกันสุดเหวี่ยงเลยนะครับผม โอ้โห สุดเหวี่ยงตะลิ่งแมวจริงนะครับ อ่า ได้ข่าวว่ามันปลดล็อกเนื้อเรื่องใหม่ได้เปล่า ใช่ปะวะ มี อ่า นี่ไง The Ghost Survival นะครับ ผู้รอดชีวิตคนที่สี่ อ่า เดี๋ยวผมจะมาเล่นหมวดนี้ต่อเลยนะครับ ตอนอื่นต้องขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไซโยนาระครับผม